มาถึงอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ โดยสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติค่ะ เขาได้ร่วมกับศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ จัดงานสัมมนาเผยแพร่การศึกษาโครงการจัดทำภาพฉายอนาคตค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะทางด้านของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ ก็ได้รับเกียรติให้เป็นวิทยากรวิพากษ์ในงานสัมมนานี้ด้วยนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันไปกันค่ะ
คุณฉัตรชัยสิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้รับเกียรติให้เป็นวิทยากรวิพากษ์ในงานสัมมนาเผยแพร่ผลการศึกษาโครงการจัดทำภาพฉายอนาคตเพื่อคาดการณ์สถานการณ์เศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศซึ่งสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติร่วมกับศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตพร้อมทั้งเตรียมการทางด้านนโยบายและด้านบุคลากรในภาครัฐที่เกี่ยวข้องให้พร้อมกับทุกๆสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้โดยคุณฉัตรชัยสิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้ตั้งข้อสังเกตถึงการพัฒนาบริการเทคโนโลยีดิจิทัลตอนหนึ่งว่าสังคมและเศรษฐกิจที่มีการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างบุคคลในปัจจุบันแต่ในอนาคตอันใกล้จะพัฒนาเป็น Social Distancing Economy หรือการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและดำเนินธุรกิจระหว่างกันโดยไม่ต้องเจอตัวแต่ในขณะเดียวกันก็อาจนำมาสู่ต้นทุนของผู้บริโภคที่มากขึ้นในอนาคตเนื่องจากผู้ให้บริการต่างมีต้นทุนในการพัฒนาเพื่อให้เกิดความสะดวกแก่ผู้บริโภคเช่นกันซึ่งถือเป็นประเด็นที่ภาครัฐหรือหน่วยงานที่ทำหน้าที่กำกับดูแลจะต้องช่วยให้ประชาชนรู้เท่าทันเตรียมแผนรองรับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นและผู้บริโภคควรปรับชีวิตตัวเองในการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้อย่างเหมาะสมต่อไป